ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อครูน้อยนะคะ ก็ร้านนี้ก็คือร้านพิซซ่าครูน้อยนะคะ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนครูจะไม่มีร้านตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนก็คือจะเป็นรถขายตามตลาดนะคะ ตลาดก็คือจะขายแค่ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะคะ แต่ที่มาตั้งร้านขายหน้าบ้านก็คือช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดเนาะก็เลยไม่ได้ออกตลาดมาตั้งขายที่ร้านเลย ค่ะ คือปกติก็เป็นครูอยู่ค่ะ เมื่อก่อนก็ขายตอนเย็นขายเฉพาะตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ มาขายไปขายตามตลาดแถวละแวกอำเภอวังน้ำเย็น บางทีก็ไปเขาฉกรรจ์บ้างนะคะ ก็ขายมาน่าจะ3 ปีแล้วทำมา3 ปีแล้ว พอช่วงหลังๆมา พอเริ่มโควิดนี่แหละก็เลยไม่ได้ออกตลาดก็เลยมาขายที่หน้าบ้าน ขายมาประมาณ3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือครูก็มีสาขา มีแฟรนไชส์ด้วยนะคะ แฟรนไชส์ของครูก็จะมีหลายอำเภออยู่นะคะ จะให้ลงแค่ตำบลละ1ที่เท่านั้นนะคะ แล้วคราวนี้ พอครูเริ่มได้มาขายที่บ้านเนาะก็มีคนแนะนำมาแอปช้างนี่แหละ ก็คือมีคนที่รู้จักเขาแนะนำมาว่าอ้าวครูน้อยทำไมไม่ร่วม เพราะว่าครูน้อยไม่มีเวลาส่ง สามารถส่งได้เลยค่ะ ส่งไม่ได้ก็คือขายแต่อยู่บ้าน คราวนี้พอมีคนแนะนำก็เลยสนใจก็เลยคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของช้าง Delivery เนาะเขาก็ติดต่อเข้ามาเขาก็อธิบายให้ฟังว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ครูน้อยก็เลยเข้าร่วมเพิ่งเข้าร่วมยังไม่นานเท่าไหร่ ก็มียอดเข้าอยู่ biker เขาก็มารับ แต่ถ้าเกิดเขามารับเนี่ยครูน้อยก็จะต้องดูน้องเขาก่อนว่าน้องเขาใส่แมสไหมเขาก็ใส่แมสมาครูน้อยก็จะมีเจลล้างมือนะคะ ล้างมือก่อนทุกครั้ง เพื่อความสบายใจของลูกค้าเนาะเวลารับตังก็จะฉีดล้างตังเลย จะฉีดล้างตลอด ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเหมาะกับ อย่างของครูน้อยเนี่ย บางคนนะแม่อยู่กรุงเทพอยู่ระยองโทรมาจากอยากสั่งให้ลูกกิน เห็นอยากสั่งให้ลูกกินครูน้อยบอกโอ้ไม่มีเวลาส่งเลยค่ะ ส่งไม่ได้เลยครูน้อยก็แนะนำให้เข้าไปในแอปช้าง Delivery เพราะว่าแอปช้าง Delivery นี่เขาส่ง เขาก็โทรสั่งให้ลูกเขากินลูกเขาเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี้ยก็สั่งให้ลูก ตอนแรกก็งง งอยู่ แต่พอน้องเขาอธิบายให้ฟังไม่ยากเลยง่าย ง่ายนิดเดียว ถ้าร้านค้าไหนสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปติดต่อดูที่แอป ก็ดีตรงที่แบบไวอ่ะพอมีข้อความมามีออเดอร์ปุ๊บครูน้อยก็ทำพอทำเสร็จ มาถึงก็รับไปเลย คือแบบไวไม่ต้องมายืนรอ ก็คือเราก็จะบอกน้องเขาแหละว่า ถ้าสั่งก็ประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีนะถึงจะทำเสร็จอย่างเงี้ยก็คงมาก็มาพอดีอะค่ะ มันก็ไวสะดวกสบายดี ร้านอยู่วังแดงหมู่5ค่ะ ค่ะ ถ้าสะดวกมาร้านก็มาได้ แต่ถ้าไม่สะดวกแนะนำใช้บริการแอปช้าง Delivery วังน้ำเย็น ร้านค้าในชุมชนนะคะ ถ้าเกิดร้านไหนที่แบบอย่างว่าเนาะช่วงนี้มันโควิดอะ บางร้านเขาก็ยังเข้าไม่ถึงอะเนาะก็แนะนำนะคะ ร้านไหนที่อยากเข้าร่วม เราก็ ทำมีหน้าที่ทำน้องเขามีหน้าที่ไปส่ง ลูกค้าก็มีหน้าที่นอนรอกินที่บ้าน ค่ะ ดีค่ะ สะดวกสบายดี แนะนำเลยนะคะ ร้านไหนที่อยากเข้าร่วมก็ติดต่อน้องเข้าไปเลยเนาะ Chang Delivery วังน้ำเย็น ค่ะ